สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะฮะในวันนี้อยู่กับผมครับไทยรณชัยครับ
ค่ะ และฝนนันทการนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือเพลงศาสตร์ความสุข
ครับ
เริ่มรายการในช่วงสงกรานต์แบบนี้นะคะ ฟังแล้วอยากจะไปเที่ยวทะเลเลย
อยากจะ
สาดความสุขใส่กัน
ถูกต้อง
ในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้บอกเลยนะคะว่ามาพร้อมกับอากาศร้อนถึงร้อน
โอ้โห ร้อนจริง
มากๆนะคะ
พี่ฝนมีวิธีคลายร้อนไหมฮะ
อ่าพี่ฝนมาทำงานทุกวันค่ะเพราะว่าช่องเก้าในสตูดิโอของเราเนี่ยนะคะ
โอเค
โอ้โห หนาวเย็น หนาวเย็นทุกฤดูกาลจริง ๆ แล้วพี่ไทยล่ะ
เรียกเรียกว่าใช้แอร์หลวง
คือจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าวันนี้เรามาพร้อมกับวิธีคลายร้อนของคนบันเทิงกันนะคะ
ครับ ครับ
และยิ่งช่วงเนี้ยเขาต้องเว้นระยะห่าง ไม่สาดน้ำกัน แล้วพวกเขาจะสาดอะไรกันแทนจ๊ะ
เราก็ต้องใช้แป้งเย็นครับผมอ่าเย็นชื่นใจแต่ว่าเหงื่อออกเหมือนเดิมเหงื่อออกเหมือนเดิมครับผม
หน้าร้อนจะไม่ค่อยออกไปไหนเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบเรา control แบบสภาพอากาศไม่ได้ ก็ถ้าอยู่บ้านเปิดแอร์เย็นๆเลยก็สบายกว่า
เอาเสื้อเลยครับผม ผู้ชายเราสบายๆครับผม
พร้อมโชว์
อืมนิดหน่อย
อาจจะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำเอาหรือว่าแบบกินผลไม้ที่มันแบบทำให้เย็นขึ้นอย่างแตงโม หรืออะไรแบบนี้ เราสดชื่นขึ้นจากข้างใน
วิธีคลายร้อนสไตล์เอ็มต้องไปทะเล แล้วแต่งตัวให้โป๊แล้วสู้กับแดด เพราะถ้าเราร้อนมากๆเราเซ็กซี่มากแดดก็สู้เราไม่ได้ ต้องโป๊จนเพื่อนถามว่ามึงอะไร <laughs> ชิ้นเดียว แว่นตา แว่นตา <laughs> ข้างล่างโป๊เลย
สาดความคิดถึงไปเลย สาดความคิดถึงไปเลย
ใครคะ
อย่าแซวได้เปล่า
เฮ้ยพี่บอย
คุณสาดอะไรคุณสาดอะไร
สาดเหรอคะนี่สาดความคิดถึงไปแล้วสาดความรักแล้วสาดความรักแล้วกันค่ะรักทุกคนได้เปล่า
สาดความรักให้ทุกคนแล้วกันค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้รับความรักกันไปเยอะๆค่ะ
ถ้ารักแอลลี่แล้วดียังไงคะ
จะได้ความรักกลับค่ะ
ถ้าเกิดจะคลายร้อนไม่สาดน้ำแล้วสาดอะไร
ก็สัตว์ประลดสัตว์ประลด
กล้องกล้องกล้องหันกลับมาฮะกล้องกล้องกล้องไม่ต้องไปจับเขาไม่ต้องไม่ต้องไปฟังเขาก็ได้ คือคือ
อะไรมาดีกว่า
คือผมนึกว่าแต่เขาจะช่วยได้ไงแต่ปรากฏว่าไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับผม
ไม่สาดน้ำสงกรานต์ที่จะสาดอะไรดีครับ
เงินเงินเงิน หรือว่าคนน่าจะเป็นอะไรที่คนต้องการในช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีเงินสาดให้เขาคิดว่าถ้าคนจะอยากได้อะไรในหน้าร้อนถ้าไม่ใช่น้ำก็น่าจะเป็นเงิน
เออเรียกว่าถ้ามีคือเต็มที่
ไม่เก็บ
สาดเงินค่ะสาดเงินค่ะ ถ้าสาดน้ำผู้ชายชี้ใช่ไหมแต่ถ้าสาดเงินไปผู้ชายบอกครับผมเลยนะสาดไปเลยไปเรื่อยสาดจนกว่าเขาจะพอใจอ่ะ
เหรียญหรือแบงค์ดีคะ
ถ้าเหรียญโดนต่อยโดนต่อยแน่นอน ต้องแบงค์ค่ะ หมดหน้าตาก เท่าไก่เท่ากันถ้าไม่ใช่เปลี่ยนคน
สาดเงินนะต้องสาดแบงค์นะถ้าสาดเหรียญนะระวังตัวเอาไว้
เออ หลัก ก็หลบกันเลยทีเดียวนะคะแต่ที่ไหนมีสาดเงินบ้างบอกเราได้นะคะ
เออ ใช่นะฮะวิธีคลายร้อนอีกหนึ่งวิธีคุณผู้ชมครับการนอนกลางวันช่วยได้แล้วก็ใช้ชีวิตในตอนกลางคืน
เออ อ่ะ เออก็คือจะได้แบบไม่เจอเจอกับแดดแล้วก็พระอาทิตย์เอ
อืม <laughs> ไม่โดนแดด <laughs> อะไรอย่างนั้น
อความคิดที่ดีนะเราอ่ะไปกันต่อที่หนุ่มคนนี้ค่ะพี่เดี่ยวสุริยนต์นั่นเองผู้ชายแสนดีอือหือ
<laughs> ครับ ครับ โอ้โหคนนี้ ใช่ต้องบอกว่าหล่อเก่งหุ่นดีแล้วก็เล่นละครได้หลายบทบาทนะฮะ
อืม ใช่แล้ว
ร้ายนี่ร้ายใจหาย
ค่ะ
ดีก็ดีดีนะฮะเก่งมากๆเลยจริงๆนะฮะคือถ้าเล่นบทดีเนี่ยพี่เดี่ยวเขาเล่นได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าชีวิตจริงเขาก็นะเป็นคนดี
อืมนะคะ เป็นคนแสนดีอยู่แล้วนะคะเป็นหนุ่มแสนดีอยู่แล้วก็เหมือนเล่นเป็นตัวเองแต่พอเล่นบทร้ายก็คือเอาอยู่เหมือนกันทุกบทบาทเลยแต่ทีเนี้ยพอเล่นบทร้ายมากๆมันก็ต้องมีการแบบติดเอาบทบาทอะมันติดอยู่ที่ตัวไงสลัดไม่หลุดนะคะซึ่งหลายๆคนนะนักแสดงหลายๆท่านก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีการกลับบ้านไปแล้วอาจจะใช้เสียงดังเพราะติดบทบาทในละครไงแต่ไม่ถึงกับเกรี้ยวกราดหรือเหวี่ยงวีนใส่ใครนะคะซึ่งพี่เดี่ยวเขาก็รู้ตัวเหมือนกันนะทีนี้ก่อนเข้าบ้านพี่เดี่ยวเขาก็เลยต้องแบบสงบสติอารมณ์ทำสมาธิกันนิดนึงปรับเป็นตัวเองก่อนแล้วก็ถอดบทบาทลงค่ะ
ครับ อืม ครับ อาครับ อืม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวอยู่ดีๆก็ก็น่าสงสารเดี๋ยวอยู่ดีๆเขาก็เศร้าอยู่ดีเขาก็เป็นคนดีเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
จริงๆพอเล่นไลน์เยอะๆอะมีแบบ เครียด
กลับบ้านใช่ไหมมี มีครับเป็นมาสักพัก <laughs> เวลาถ่ายแบบ หนักๆแล้วก็ถ่ายพร้อมๆกันหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยมีครับมีกลับไปแต่ว่ายังไม่ไม่ถึงขนาดแบบเอ่อติด character อะไรไปนะแต่ว่าความเครียดอะ อารมณ์อย่างเงี้ยครับบางทีมีเหมือนกันที่แบบ อยู่ดีๆก็ พูดเสียงดังอะอยู่ดีก็เป็นคนพูดเสียงดัง ปกติอยู่ที่บ้านก็จะพูดธรรมดาอยู่ดีก็ทำไมต้องเสียงดังด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ เคยมีแบบ กลับไปไม่อยากทำอะไรเลยคือนั่ง นั่งนิ่งๆ
กลัวความเครียดสะสมไหมหลายคนเป็น
กลัวเหมือนกันนะกลัวเหมือนกันครับมีมีมีบ้างเหมือนกันบางบางครั้งบางอารมณ์ที่เรารู้สึกเองได้เลยว่าอยู่ดีๆบางทีผมนั่งก็แบบ แบบกำหมัดแน่นเลย <chuckles> เคยมี แล้วแล้วหน้าก็แบบ มันมารู้สึกตัวอีกทีก็แบบ แบบเราย่นคิ้วทำไมอะไรเงี้ยพอมารู้สึกตึงๆขมับแล้วเพราะมันแบบ นั่งอยู่นานมากอย่างเงี้ยเออเป็นตัว
พอรู้ตัวต้องหาอะไรทำ
ใช่ๆแบบคิดคิดเรื่องอื่นคิดเรื่องอื่นดูนู่นนี่นั่นฟังเพลงฟังเพลงก็ต้องฟังเพลงที่มันแบบ อ่าอะไรนะเป็นเพลงเป็นเพลงแบบสนุกอะครับแล้วก็เป็นเพลงแบบ น่ารักดูหนังเหมือนกันนะก็ผมก็ไปดูการ์ตูนเลยนะบางทีดูหนังอะมามาดูแบบแอกชันดูอะไรมากๆมันก็ เครียดใช่ผมไปดูแบบ อะไรนะ Rapunzel <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักจังเลยอ่ะวิธีการคลายเครียดของพี่เดี่ยวเขาพี่ไทยล่ะมีวิธีแบบคลายเครียดแบบพี่เดี่ยวไหม
นอนครับ
อ้าว <chuckles> คนนี้ก็ยังไม่พ้นเรื่องนอนอีก
นอนอีกที
นอนกลางวันแล้วก็ตื่นกลางคืนใช่ไหมคะ
<laughs> คือ
เออ
คือบางทีนอนมันก็คือการพักผ่อนร่างกายนั่นแหละเอ่อนะฮะสารเคมีในร่างกายมันก็แบบเคลียร์ตัวเราเองช่วยได้ช่วยได้ตรงนี้
ใช แล้วก็ฟื้นฟู ถูกต้องช่วยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ทำสมาธินะคะไปค่ะ
ใช่ครับ <coughs> ไปกันต่อครับที่ผู้จัดละครคนเก่งคุณพ่อเติ้ลตะวันนั่นเองนะฮะมากับลูกสาวตัวน้อยวัยเกือบเกือบห้าขวบนะครับน้องมียาอะมีนยานั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดครับผมพามาชิมลางกับงานแสดงในละครของตัวเองนะฮะสามีชั่วข้ามคืนนะครับ
สามีชั่วคืน
สามีชั่วคืนเออขอขออภัยฮะ
อืม <chuckles> จะ นี่จะเปลี่ยนชื่อละครให้เขาเลยนะคะเออสามีชั่วคืนค่ะ
นั่นน่ะดิฮะครับ ครับผมนะฮะก็จะเจอน้องอามิยาในช่วงตอนจบของเรื่องนี่ในภาพนี้เลยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมน่ารักไหม
อา นี่โอ้โฮ หลาย ๆ คนก็ชื่นชมความน่ารักของน้องมียานะคะว่า
ครับ
น่ารักแล้วก็แสดงเก่งมาก ๆ เลย แต่พ่อเติ้ลเขาก็เล่าให้ฟังนะว่ากว่าจะได้ช็อตนี้มานะ เห็นเป็นช็อตสั้น ๆ เล็ก ๆ แบบนี้ แต่การถ่ายทำนี่
ครับ
โอ้ ไม่ใช่ง่าย ๆ นะคะคุณผู้ชมขา เพราะว่าน้องมียาเนี่ยตอนถ่ายทำอาจจะมีแบบงอแงบ้างตามประสาเด็กแต่ทางพ่อเติ้ลแล้วก็ทีมงานทุกคนนะก็พยายามหลอกล่อหาวิธีทางให้น้องเนี่ยสามารถแสดงได้
ฮะ อ่า ครับ
แล้วก็ถ่ายทำได้อย่างสำเร็จนั่นเองค่ะ
ครับแล้วก็ถามต่อไปนะฮะว่าพ่อเติ้ลพ่อเติ้ลจะดันน้องแบบว่าเข้าวงการไหมอย่างนี้นะฮะพ่อเติ้ลนี่รีบเบรกดังเอี๊ยดเลยคุณผู้ชมฮะบอกว่าโดนใบสั่งมาจากเบื้องบนนะฮะก็คือคุณย่าดวงดาวจารุจินดานั่นเองนะคุณผู้ชมฮะคุณย่าบอกว่าอยากให้น้องเนี่ยได้ใช้ชีวิตช่วงวัยเด็กให้เต็มที่ก่อน
อืม อือฮึ อืม ค่ะ อา ใช
อื่มอย่าเพิ่งดันน้องเข้าวงการ
อันนี้เข้าใจ อือฮึ
อย่างนั้นนะฮะทีนี้ก็ถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้จะให้น้องเล่นไหมเมื่อไหร่อย่างเงี้ยคุณพ่อเติ้ลบอกว่าคือถ้าน้องเรียนจบ
อือ ๆ ๆ ค่ะ
โตขึ้นมาแล้วสนใจงานในวงการบันเทิงเนี่ยก็จะผลักดันเต็มที่นะฮะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาเข้าใจช่วงที่แบบว่าเป็นคุณพ่อคุณย่าแล้วก็พี่ชายของเขาทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กเนี่ย
อา อา ค่ะ อา
คือช่วงเวลาตรงนั้นมันขาดหายไป
ช่วงเวลาวัยเด็กอาจจะขาดหายไปได้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความเป็นห่วงเป็นใยจากคุณย่าดวงดาวนั่นเอง
ใช่ ครับ
เดี๋ยวไปฟังพ่อเติ้ลกันหน่อย พูดถึงน้องมียาค่ะ
จริงๆแม่เขาก็ไม่ได้อยากตั้งแต่แรกเขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกไปกองถ่ายเลยเพราะเรื่องด้วยโควิดอะไรด้วยหลายอย่างเลยใช่ไหมไม่อยากให้ไม่อยากให้แบบรีบไปไปไปเติบโตในกองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าพองานออกมาเขาก็ชอบเขาก็ดูแล้วเขาก็ลงลงคลิปหลานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปลื้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาไม่อยากให้แบบว่ามาเป็นเหมือนตอนที่เราที่แบบตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันความรับผิดชอบมันสูงแล้วก็เอ่อเด็กที่เติบโตในกองถ่ายหรือรับผิดชอบงานตั้งแต่เด็กเนี่ยอย่างหนึ่งเลยเขาต้องมีความรับผิดชอบมากแล้วเขาก็บางทีเรื่องชีวิตในวัยเด็กของเขาก็จะหายไป
ๆเพราะอย่างเราต้องพักเบรกเลย
ใช่ใช่ๆก็เลยก็เลยเราก็อยากให้เขาใช้ชีวิตตอนเด็กเนี่ยให้เขาเต็มที่มีเวลาเยอะเพราะว่าเขาอะอยู่ใกล้เราใกล้วงการคือเขามีโอกาสที่จะเข้ามาง่ายกว่าอยู่แล้วกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ ให้ชีวิตในวัยเด็กเขาเต็มที่ดีกว่า
ว่าถ้าเกิดโตแล้วชอบเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง
ใช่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 
ฉายแววหลายอย่าง
ก็เขามีทักษะในการนักเป็นนักแสดงเราเป็นเราเป็นผู้กำกับเรารู้อยู่แล้วและเรากำกับทำงานกับเด็กมาเยอะเรารู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มีทักษะของของของการแสดง
คือแววมาแล้วล่ะนะแต่ตอนนี้พ่อเติ้ลเขาก็ต้องรอให้ลูกโตก่อน
ครับ
ถ้าแฟนคลับคนไหนอยากจะเห็นผลงานของมียาก็ต้องรอกันต่อไปนะจ๊ะ
ครับผมฮะเอาไปกันต่อครับผมถ้าถามคุณผู้ชมและถามพี่ฝนด้วยฮะถ้าสมมติว่าไปเที่ยวสักที่หนึ่งนะฮะและเจอป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆ
ค่ะ อือฮึ เออ
นะฮะเป็นป้ายที่มีหน้าของเราติดอยู่ นะฮะแล้วก็
ไม่ใช่ป้ายโฆษณาใดๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายโฆษณาใดๆนะฮะเป็นภาพที่แบบว่าปรากฏอยู่บนบอร์ดแล้วก็เป็นตัวอ่าเรียกว่าเป็นตัวอย่างสำหรับเข้ารับราชการ
เออ อ๋อ
ตกใจไหม
ก็ตกใจเบาๆเหมือนกันนะว่าเอ๊ะหน้าเราไปโผล่ที่บิลบอร์ดนั้นได้ยังไงนะคะคือเรื่องราวเนี้มันเกิดขึ้นกับนุ้ยธนวัฒน์หรือว่าดีเจนุ้ยเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
บอกว่าโอ้โหตกใจหนักมากเลย เพราะว่าอยู่ๆเพื่อนส่งภาพนี้มาจ้ะ
ฮะ
เป็นใบหน้าของดีเจนุ้ยนะจ๊ะ ปรากฏอยู่บนตัวอย่างการทำหนังสือขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว เพื่อเป็นต้นแบบการยื่นเอกสาร ซึ่งใช้ภาพใช้ชื่อว่ามิสเตอร์วินนั่นเองค่ะ นุ้ยเขาบอกนะว่าตั้งแต่เข้าวงการมายังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลย
อืม
แต่นุ้ยเองอะเขาไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าเล็งเห็นถึงความสวย นุ้ยก็ยินดีค่ะความสวยนี้นะคะ
ครับผม แต่เห็นบอกว่ารูปที่เอาไปลงเนี่ยนะฮะมิสเตอร์วินบอกว่าโอ้โหเป็นภาพที่เก่ามากๆพี่พี่นุ้ยพี่นุ้ยแกแกงเล่นแกงเล่นบอกมิสเตอร์วิน
อ่าอ่า พี่นุ้ย <laughs> คือพี่นุ้ยเขาบอกว่ามันเป็นภาพที่แบบนานมาแล้วอ่ะอืม
ครับ ครับอืมนั่นแหละนะฮะซึ่งเปิดหน้าม้าเขาขึ้นด้วยนะเป็นแบบเปิดหน้าผากเลยนะฮะเรื่องอย่างพี่นุ้ยเนี่ยเขาแบบว่าไว้หน้าม้าตลอดเวลามันต้องมีแบบเสีย
อ๋อ นี่ไง ตามรูปนี้เลย
self กันบ้างเนี่ยนะ จริง
ตามรูปนี้เลยนะคะนุ้ยเขาก็บอกมาเหมือนกันนะคะว่า signature ของนุ้ยต้องมีผมหน้าม้าปิดหน้าผากตลอดเวลา
ใช่เนี่ยมิสเตอร์วิน ครับ
พอมิสเตอร์วินเปิดหน้าผากปุ๊บขึ้นไป นุ้ยก็เสีย
ครับ
self เบาๆเหมือนกันนะจ๊ะ
เออนะฮะ
เออแล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเห็นแค่จังหวัดเดียวนะแต่ถ้าจังหวัดอื่นจะนำไปใช้บ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ครับ
นุ้ยเขาไม่ได้ซีเรียส แต่ว่ารูปที่นำไปใช้ก็ขอให้เป็นแบบรูปที่อัปเดตนิดนึงความสวยอัปเดตความสวยนิดนึง
อืม ขอสวยๆหน่อยแล้วกัน
พอถามถึงผลงานเพลงล่ะ
<laughs> ครับ
เจ้าตัวเขาปล่อยงานเพลงทั้งเพลงเร็วเพลงช้ามาอ่าชิมลางก่อน
อ่าใช่เห็นเจ้าตัว ครับเจ้าตัวบอกว่าติดใจติดใจนะฮะแล้วก็เมื่อกี้บอกบอกว่าจะมีการถ่ายเอ้ยไม่ใช่ถ่ายเอ่อทำ
อืม ค่ะ
เพลง collab กันไงกับแม่ตั๊กนะทีนี้ก็แบบว่าถามไปถามมาบอกโอ้โหเจ้าตัวนี้เล่นตัวเยอะมากเลยนะฮะโอเอไปโอเอมาแม่ตั๊กบอกไม่อยากร้องเพลงด้วยแล้ว
collab collab กับแม่ตั๊ก อืม เอ้า
เอออะไรอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปไปฟังเจ้าตัวกันดูครับ
คือจริงๆอ่ะไม่รู้แต่รัศมีแขโทรมาหาบอกพี่พี่อ่ะโดนเอารูปไปแอบอ้างใช้ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว เราก็ตกใจมากว่าเฮ้ย ทำไมถึงแบบนั้นแล้วทำไมแขรู้ได้ไงคิดว่าแขโทรมาแกล้งเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมแบบว่า ชาวต่างด้าวในรูปนี้ถึงแบบหน้าตาเหมือนคนไทยเลย <laughs> <laughs> เขาก็เลยถ่ายรูปมา แล้วแขก็บอกว่าเนี่ยมีหลักฐานนะ บอกส่งมาให้พี่ดู ความเข้าใจแรกคือคิดว่าถูกแอบอ้าง แต่พอฟังไปฟังมาแล้ว พอพอทุกอย่างเริ่มคลายคลายเรื่องลงเริ่มหายตกใจแล้วอ่ะก็ก็เพิ่งมารู้ว่า อ๋อ เขาทำเป็นตัวอย่าง การขึ้นทะเบียนเป็นแบบแบบแบบฟอร์มกรอกข้อความอ่ะให้กับชาวต่างด้าวดูว่าแบบว่ามันต้องกรอกแบบนี้นะ เกือบไปแล้ว เกือบโดนแอบอ้างแต่ไม่ใช่ แต่ก็ยินดีที่จะให้รูปกับหน่วยงาน แล้วรูปก็คือไม่ใช่ผมหน้าม้า เป็น <laughs> เป็นรูปที่เปิดผมขึ้นไปไง
เรียกให้หน่อยก็ไม่ได้
เออหรือว่ารูปแบบนั้นคือฟอร์มที่ถูกต้องหรือเปล่า ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจ แต่ถามว่าเขาขอไหมเขาก็ไม่ได้ขอเรา
ได้ติดต่อไปทางนู้นไหมคะ
ไม่ได้ติดต่อเลย เพราะว่าไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเรา ก็คือยินดีฮะ ยินดี
ถ้าแบบนี้แสดงว่าเดี๋ยวมีอีกหลายที่นะ
<laughs> อันนี้สมุทรปราการมั้งศูนย์ศูนย์สมุทรปราการ
แล้วอีกทั่วประเทศอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดจะตามมา
อันนั้นรบกวนแจ้งล่วงหน้าก่อนนะฮะ จะได้แบบว่าทำตัวถูกเผื่อมีใครมาทัก
นุ้ยเขาก็ตอบน่ารักนะอ้อ
ภาพหายากนะเนี่ยผมว่า
ถ้าหากว่าขออนุญาตก่อนนุ้ยเขาก็ไม่ติดอะไรเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่แบบเอาไปขึ้นนะคะ
อืม ครับ
เป็นหน่วยงานราชการที่เอาไปขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองปรึกษานุ้ยนิดนึงจะได้แบบช่วยกันเลือกรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ใช่ครับผม
ค่ะ อืมไปต่อกันที่คนข้างรักกันบ้าง
ไปกับ หนุ่มเป้อารักษ์คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
โอ้ in love หนักมากนะฮะกับนี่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 ฮะกับนางงามมิเรียมสอนพรหมมาศนั่นเองนะฮะโอ้โห
ค่ะนี่ภาพนี้ใน
สุดยอด
ไอ จี Story ของน้องมิเรียมนะคะ ก็คือคุณเป้อะกำลังนวดเท้าให้กับมิเรียมอยู่ คือก่อนหน้านี้เราฟังสัมภาษณ์ของเป้ไปละ เรื่องความคลั่งรักกับมิเรียม
ครับ
คราวนี้ไปฟังมิเรียมบ้างค่ะ อืมซึ่งน้องมิเรียมนะคะ เขาก็บอกเลยนะคะว่าเนี่ยนะคะเขาอะลงภาพใน ไอ จี Story แบบนี้แล้วก็บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วอะหลายๆคนจะคิดว่าเป้อะเขาแบบเอ้ยเป็นหนุ่มติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ
อืม อา ใช่ ครับ
มีโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่ามีเรียมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป้เขาก็มีทุกมุมนะก็มีมุมหวานก็มีโลกส่วนตัวสูงอะก็มีเหมือนกันแต่ว่ามีเรียมเขาก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเช่นกันเพราะฉะนั้นก็เลยจูนกันติดเข้าใจกันนั่นเองค่ะ
อืม ครับ อื ม และที่เด็ดที่เข้าใจกันมากที่สุดนะฮะ เพราะว่าหนุ่มเป้เขาบอกว่าเป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องด้วย
ใช่แล้ว
นะฮะตรงนี้แหละ โอ้โฮ ไม่กด love แล้วจะกดอะไรแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ
มิเรียมก็รู้สึกว่าถ้ามิเรียมมีอะไรก็ได้เลยเรื่องสงสัยเรื่องที่ตื่นเต้นเรื่องอะไรก็ได้ค่ะก็คุยได้กับพี่เป้ได้หมดเลยค่ะเหมือนเป็นแบบ
อืม เออ เออ
best friend จริงๆอะค่ะใช่มีอะไรก็อยากจะบอกบอกพี่เป้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรับกันตลอดเลยใชไหมคะแต่ว่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์มันก็ต้องเติบโตไปด้วยกัน
อืม ค่ะ อืม่ แสดงว่าก็มอง step อนาคตกันไปไกลอยู่เหมือนกัน
โอ้ใน สองปีที่ผ่านมามิเรียมก็เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คืออนาคตไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหมคะ โลกเราเปลี่ยนได้ในในวันหนึ่งนะคะแล้วก็ ก็มีความสุขกับปัจจุบันนะคะ
น่ารักนะ เขาก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ใช้ความเข้าใจนำความรักนั่นเองอือหือ
ครับ ใช่แล้วนะฮะอาข่าวต่อไปปูกาดปูกาดดีกว่านะฮะสาวสวยหุ่นดีมีความฝันอยากจะไปเฉิดฉายบนรันเวย์ต้องฟังทางนี้ให้ดีนะฮะ
ค่ะ
เปิดซอยเมาท์มอยเปิดซอยเมาท์มอยซอยเก้าไปพร้อมกันครับ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมา
สาวสวยหุ่นดีมากความสามารถฟังทางนี้ เพราะเวที Miss Super Idol สองพันยี่สิบสอง เปิดค้นหาผู้ที่มีฝันในการเป็นนางแบบ ไปร่วมชิงชัยในเวที Miss Model of the World เวทีที่สาวเรื่องราวดีๆ แพนเค้กเขมนิจเคยคว้าชัยมาแล้ว เมื่อปี สองพันสี่ สาวๆ คนไหนสนใจร่อนใบสมัครกันได้ และร่วมลุ้นร่วมเชียร์วันประกาศผลรอบตัดสิน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้จ้า
ที่สุดอะ
หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงวันสุดท้ายก่อนจะหมดเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคุณผู้ชมค่ะและปีนี้เขายังขอความร่วมมือไม่ให้เล่นน้ำนะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแบบเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง แล้วก็คนที่คุณรักในครอบครัวนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมฮะ แล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ สี่โมงเย็นติดตามนะฮะ ตกมันบันเทิงนะครับ มีข่าวบันเทิงแบบว่ามาเสิร์ฟกันสดๆร้อนๆอย่างเช่นเคยแน่นอนนะครับ
ใช่ อือฮึ